เราเกิดปัญหาในสภาที่มีการประชุมไม่ครบองค์ประชุม จะโทษใครครับและจะแก้อย่างไรครับท่านประธานวันนอร์ครับ
ความรับผิดชอบของการประชุมนั้นไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเป็นหน้าที่ของสมาชิกทั้งหมดของสภารวมทั้งประธานสภาและรองประธานสภาด้วย แล้วก็ จุดตรงนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากเพราะไม่เพียงแต่ว่าจะทำให้ประชุมครบและทำงานไปได้มันเป็นเรื่องของความศรัทธาของประชาชนที่อยู่ข้างนอกที่มองการทำงานของสมาชิกรัฐสภาของเราว่าเรามีความรับผิดชอบกับบทบาทหน้าที่ที่ประชาชนเขาฝากความหวังไว้กับเราอย่างไร ไอ้ที่เราจะผ่านกฎหมายแต่ละฉบับเราจะโต้เถียงกันผมว่าเป็นประเด็น ย่อยเป็นประเด็นน้อยไปกว่าความรู้สึกที่เราว่า จะทำยังไงให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเขา ศรัทธาเขาภาคภูมิใจในการทำงานของเราเพราะว่าถ้าจุดนี้ไปมัน <coughs> ประชาชนเขาไม่ศรัทธาต่อการทำงานของสมาชิกแล้วมันจะเป็นจุดอันตรายต่อการที่เราจะพัฒนาประชาธิปไตยไอ้การซื้อเสียงขายเสียงมันก็จะเกิดตรงนี้เพราะประชาชนเขาคิดว่าเอ๊ะเลือกไปแล้วก็ผู้แทนเขาไปไม่รับผิดชอบ ไม่รู้จักหน้าที่ประชุมก็ไม่พร้อมกันองค์ประชุม ก็ไม่ครบนะฮะเขาก็บอกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเลือกผู้แทนใครให้เงินมาให้ผลประโยชน์ก็เลือกคนนั้นก็แล้วกันเพราะจริงๆแล้ว ไม่ค่อยจะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญเพราะนั้นผมจึงพยายาม ที่จะให้สมาชิกได้มีความสำนึกว่าการทำหน้าที่ของเรานั้นคือ ขบวนการหนึ่งของการปฏิรูปการเมืองขบวนการหนึ่งที่จะสร้างความมั่นคงระบอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนนะครับ
และจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าผู้แทนของเราไม่รับผิดชอบหรือเป็นเพราะผู้แทนของเราเล่นเกมการเมือง
คงจะเป็นทั้งสองอย่างนะครับการเล่นเกมก็มาจากความรู้สึก รับผิดชอบนะหรือไม่รับผิดชอบนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับแต่ผมยังคิดว่า มันไม่มีหน้าที่อะไรที่สำคัญ ที่สุดของความเป็นผู้แทนคือการมานั่งประชุม
ครับ
ออกกฎหมายการมานั่งประชุมเพื่อที่จะตำหนิติติงการทำงานของฝ่ายบริหารหรือการที่มาแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาของประเทศมันอะไรจะสำคัญไปกว่านี้ผมว่าไม่มีและ บางคนผมก็ไม่นึกว่านึกไม่ออกเหมือนกันว่าการที่ขาดประชุมไปทำหน้าที่อย่างอื่นนั้นมันจะสำคัญไปกว่าอันนี้ เป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรทุกคนไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาลที่ต้องมาประชุมสภา อันนั้นเป็นหลักนะแต่ว่าในแง่ของระบบนี้เสียงข้างมากเป็นรัฐบาลฮะ ผมจึงไม่เคยที่จะ เรียกร้อง ฝ่ายอื่นเนี่ยนะผมเรียกร้องฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นเองว่ารัฐบาลจะตั้งขึ้นได้ในระบบนี้ต้องมีเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเสียงข้างมากที่ต้องมาประชุมให้ครบ เพื่อจะได้ ผ่านเรื่องต่างๆที่เสนอต่อสภาเพราะนั้น
หมายความว่าถ้าฝ่ายค้านไม่ต้องเข้าประชุมนี่ท่านนายกก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
ผม ที่จริงแล้วเขามีหน้าที่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยไปตำหนิหรือไปเรียกร้องเพราะผมคิดว่าเป็นหน้าที่ฝ่ายเสียงข้างมากที่จะต้องทำให้ครบองค์ประชุม เพราะฉะนั้น เราจะไปบอกว่าคนอื่นควรจะเข้าแต่เราไม่เข้าเนี่ยมันก็ผิดหลักนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองมีเสียงข้างมากอยู่แล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเอาเสียงข้างมากมาให้ครบ
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหานี้จึง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าผมอยู่ในฐานะฝ่ายไหนก็ตามผมจะพูดตรงนี้ครับว่าเป็นหน้าที่ของฝ่าย ที่มีเสียงข้างมากที่จะต้องใช้ประโยชน์จากเสียงข้างมากมาประชุมให้ครบแต่จะบอกว่าถ้างั้นฝ่ายค้านไม่มีหน้าที่หรือก็ไม่ใช่ครับก็มีหน้าที่แต่ถ้าเราไปพูดเรียกร้องฝ่ายอื่นเขาก็ย้อนกลับว่าคุณเป็นเสียงข้างมากทำไมคุณพามาไม่ครบนะครับเพราะผมถึงเรียกร้องฝ่ายรัฐบาลว่าต้องมาให้ครบก่อนที่จะเรียกร้องฝ่ายอื่นครับ
คราวนี้ชาวบ้านอย่างพวกผมเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ บางครั้งฝ่ายค้านไม่ว่าจะสมัยไหนก็ไม่ทราบนะครับ ขอให้นับองค์ประชุมแล้วก็เดินออกจากที่ประชุม ผมชาวบ้านอย่างพวกผมก็งงว่าตกลงจะทำงานกันหรือจะคอยนับองค์ประชุมหรือว่าจะเล่นเกมอะไรกันเนี่ยอย่างอันนี้จะอธิบายชาวบ้านยังไงครับ
ที่จริงก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้นะครับในบางกรณีสมมุติว่า ฝ่ายหนึ่งสมมติว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเอาเปรียบ หรือว่า ไม่ยอมในสิ่งที่ ควรจะมีการตกลงกันได้ในบางเรื่อง แล้วก็อาศัยเสียงข้างมากเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะ ประท้วงด้วยวิธีการ ออกนอกห้องประชุมมันก็ทำได้แต่ว่าที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยอาจารย์คงเห็นบ่อย
ครับ
ครับผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันบ่อยเกินไปบางครั้งก็ใช้เป็นเรื่องที่ มากเกินไปจนกระทั่งความสำคัญของการไม่เข้าให้ครบองค์ประชุมนั้นมันไม่มีความหมายไปแต่เรื่องยังไงก็ตามในหลักการนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้ครับแต่อย่าให้บ่อยเกินไปครับ